Nissan almera 1.2 ตัว e Sportech คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยรถปี 2020 กับไมล์ 46,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 249,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้ยาวๆ 7 ปี 84 งวดเลย เหลือตกเดือนละ 4,300 เท่านั้นนะคะ ราคาสบายกระเป๋าเน้นประหยัดน้ำมันได้บอดี้ใหญ่ห้องโดยสารกว้างต้องคันนี้นะคะ ภายในการันตีเดิมๆจากโรงงานเบาะผ้าเดิมนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะ รับประกันโครงสร้างเดิมเลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์ทุกระยะ ใครกำลังมองหา Nissan almera ไว้ใช้งานอย่าพลาดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเจอกันมีรถเข้าใหม่น่าสนใจนะคะ ราคาผ่อนสบายๆมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ ใครกำลังมองหา Eco Car ไว้ใช้ขับในเมืองผ่อนสบายกระเป๋าเน้นประหยัดน้ำมัน ตักขอแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับเจ้า Nissan almera นะจ๊ะ 1.2 ตัว e Sportech ของเรานะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะพี่ๆราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ได้เลยผ่อนตกเดือนละ 4,200 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตีซะ 4,300 นะคะ ไม่เพียง 46,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ใครกำลังมองหารถใช้ไว้ไปทำงานขับในเมือง คันนี้เป็นอีโคคาร์แต่ได้บอดี้ซีดานนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ ภายในทั้งห้องโดยสารด้านหน้า แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลัง เดินทาง 5 ท่านสบายๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันอยากได้เป็นอีโคคาร์ตักขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ ร้านเรานะคะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เล่มชำรุดสูญหายกับสีกอมใหม่ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ใครกำลังมองหารถเก๋งเน้นประหยัดน้ำมันเน้นใช้ ไปตลาด เน้นใช้ไปทำงานนะคะ ค่า maintenance ถูกนะคะดูแลรักษาง่าย ตักขอแนะนำเป็นตัว Almera คันนี้เลยนะคะ เน้นเป็นอีโคคาร์คันนี้ราคาสบายกระเป๋ามากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตักพาดูโครงสร้างภายนอกภายใน ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามานะคะ รอปรับสภาพอยู่ แต่นำมาให้ดูกันชัดๆเลยว่าโครงสร้างเดิมๆมันเป็นยังไงนะคะป่ะเดี๋ยวตักพาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านี้นะคะมาพร้อมกับโลโก้นิสสันนะคะ สีโครเมียม กระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะคะ ได้สีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ สภาพสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้ในโคมนะคะ การันตีได้เลยโคมเดิมๆ ไม่มีแตกลายงาไม่มีเหลืองนะคะสำหรับคันนี้นะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้แล้วนะคะเหลี่ยมสันคมของตัวรถ 45 องศาดูเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะ สันเหลี่ยมนะคะ ฝากระโปรง slope แบบนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะ ได้กระจกพับปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ข้างกระจกนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็กระจกรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นบานหน้า บานข้าง บานหลังตัวนี้นะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงาน ตักเช็คมาให้กันแล้วนะคะ ที่จับประตูเป็นสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถนะคะ กันทรงกันสาดลูกค้าเดิมใส่มาให้ครบๆเลยสำหรับคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 4,300 เท่านั้นตีเป็นเลขกลมๆนะคะ ไล่มาในส่วนของล้อแม็กกันบ้าง ตัวนี้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานของนิสสันนะคะ เป็นยางปี 2019 ยางติดมากับตัวรถเป็นยาง บิสโตนนะคะ แม็กขนาดขอบ 15 นิ้วนะคะ ช่วงลงช่วงล่างการันตีได้เลยโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนถ่ายให้ดูกันแบบนี้นะคะ ตัวเบรกนะคะเป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ คันนี้ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ ได้เบาะผ้ามาในท้ายของเขานะคะไล่มาในส่วนของประตูนะคะ เปิดให้ดูโครงสร้างกันเลยนะคะนี่ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะเบาะผ้าเดิมๆแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ ให้ดูกันเลยนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขันไขไม่มีขยับนะคะ การันตีได้เลยว่าคันนี้นะคะ ได้โครงสร้างเดิมนะคะ นี่ ตะเข็บประตู สปอนเม็ดอาร์คต่างๆ กลมๆมนๆแบบนี้ ขอบยางประตูแน่นๆแบบนี้นะคะ การันตีได้เลยคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ประตูไม่เคยมีแกะมีถอดมีขันไขนะคะ สภาพเดิมเลยนะคะ คันนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 23 กิโลลิตรนะคะ ขับในเมืองสบายๆ ชิลๆนะคะ ประหยัดน้ำมันมากนะคะนี่ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ตะเข็บเดิมนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ สปอนเม็ดอาร์คอยู่ครบสีเป็นเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะนี่ ยาง ซับเสียงนะคะ ตรงขอบประตูนะคะ ยังไม่มีเสื่อมสภาพใดๆนะคันนี้รถปี 2020 ตะเข็บเดิมๆนะคะ ตักแกะให้ดูกันเลยนะคะ ช่วงล่างไม่ต้องกลัวนะคะคันนี้ สภาพเดิมเลยนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้ท้ายตัวนี้นะคะ มีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้ว มีติดสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตักเปิดในส่วนของด้านท้ายให้ดูนะคะ ในส่วนของท้ายรถนั้นนะคะ สามารถเปิดท้ายรถได้จากกุญแจนะคะ ตัวนี้อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวตักพาดูโครงสร้างตัวท้ายรถกันนะคะ คันนี้มีติดสปอยเลอร์มาให้แล้วพร้อมนะคะ นี่นะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ จิกให้ดูกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะ จะเป็นรอยเล็บที่ตักจิกไป ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเดิมจากโรงงานจะไม่แข็งเกินไป แล้วก็จะไม่นิ่มเกินไปนะคะ ตะเข็บต่างๆ ช่องระบายอากาศนะคะ คันนี้โครงสร้างเนี่ยการันตีได้เลยสภาพสวยกริบเดิมๆนะคะสำหรับ Nissan almera คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อน 4,300 เท่านั้นนะคะ เป็นตัว 1.2 รุ่น E Sportech นะคะ รถปี 2020 นะคะพี่ๆนี่ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะนี่ ให้ดูกันเลยตะเข็บเดิมๆนะคะ ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้นะคะ โครงสร้างเดิม กระจกเดิมที่ตักแจ้งไปว่ากระจกเดิมทั้งคันนะคะ ตัวคันด้านในนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขันไขการันตีได้เลย ไม่มีอุบัติเหตุ เข้าถึงคานด้านในอย่างแน่นอน ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างไม่มีอย่างแน่นอน ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้กว้างมากเลยนะคะเนี่ยคนเข้าไปนอนได้ทั้งคนเลยสำหรับสายผู้หญิงที่ชอบขนของเยอะๆ คันนี้เหมาะตอบโจทย์นะคะ ประหยัดน้ำมันขับง่ายจอดง่าย ดูแลรักษาง่าย ค่า maintenance ถูกนะคะ ถ้าเป็นไทป์อีโก้คาร์ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะมียางอะไหล่มาให้นะคะยางอะไหล่ตรงนี้เดี๋ยวเราใส่เพิ่มเติมให้เลยนะคะ ให้ดูตัวตะเข็บแอ่งกระทะตรงนี้นะคะ ไม่มีสนิมขึ้นนะ ไม่มีน้ำขังนะคะใดๆไม่มีร่องรอยการปงการโปะนะคะ นี่ซีลทางมะพร้าวนะคะ สีไข่ไก่แบบนี้เลยนะคะ สปอนเม็ดอาร์คต่างๆ การันตีได้เลยว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุจากด้านหลังอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ สภาพสวยเดิมมากนะคะ กระจกระบบไฟทุกอย่าง ใช้ได้ครบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ รอปรับสภาพอยู่นะคะ ตักนำมารีวิวเผื่อพี่ท่านไหนกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้สักคันนะคะเน้นราคาประหยัดประหยัดเผื่อมาเจอคลิปนี้ติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ 0659169359 นะจ๊ะหัวน็อตต่างๆนะคะนี่ถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลย ไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะ การันตีได้เลยว่าเดิมๆจากโรงงานนะคะ แผงตรงนี้เป็นพลาสติกดำทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ลืมแจ้งไปเนาะ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ การันตีได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุจากด้านข้างจากประตู ประตูไม่มีเปลี่ยนไม่มีขันไขอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 23 กิโลลิตรนะคะพี่ๆหัวน็อตต่างๆนะคะ สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ ให้ดูโครงสร้างกันเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานไม่มียับไม่มีแตกนะคะ เรื่องความปลอดภัยคันนี้ได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะคะ ให้ดูไมล์กันสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดี ขออนุญาตนะคะกำลังกดไมค์ให้ นี่ค่ะ ไมล์ 46,000 กิโลเมตรนะคะ พี่ๆ ให้ดูกันเลยนะคะแอร์แบ็กคู่หน้า ตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อ USB AUX ได้หมดนะคะตัวแอร์เป็นปรับมือนะคะ เกียร์ออโต้ เกียร์ LPD ขึ้นเขาสบายๆเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องทัศนวิสัยตรงนี้ไม่มีจุดอับสัญญาณ ไม่มีจุดบอดสัญญาณนะคะ ผู้หญิงนะคะ ขับรถอยากจะซื้อรถคันแรกสักคัน มือใหม่หัดขับ แนะนำคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ 4,300 เท่านั้น ผ่อนถูกมากๆนะคะ ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะคะ ประหยัดน้ำมัน ขับง่ายจอดง่าย ดูแลรักษาง่าย ค่า maintenance ถูกนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 800 บาทนะคะ ถูกมากๆนะคะ มีที่เก็บสัมภาระนะคะ มีที่เสียบ ช่อง USB ได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยเดิมกันเลยนะ ด้านในก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตั๊กพาดูตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งนะคะ มาในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 3 สูบ 79 แรงม้า เติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะคะ แก๊สโซฮอล์91 95 ได้ถึง 20 นะคะ ให้ดูตัวโครงสร้างกันสักนิดหนึ่ง โครงสร้างหัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะ ฝากระโปรงน็อตเดิมๆนะคะ สปอนเม็ดอาร์คกลมๆมนๆแบบนี้ ช่องระบายอากาศแบบนี้ ถ่ายเห็นกันชัดๆเลยนะคะ ซีลขอบฝากระโปรงเหมือนที่ตักถ่ายให้ดูนะคะ ซีลตัวเดียวกับ อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันกับซีลขอบประตูนะคะ ทั้ง 4 ด้าน การันตีได้เลยว่าคันนี้สภาพสวยเดิมมากๆนะคะพี่ๆนะ กับ Nissan almera ของเรานะคะ ไม่ต้องกลัวเลยดูรถไม่เป็นนะคะ สามารถพาช่างมาดูได้นะคะ แผ่นเพจอยู่นะคะ สปอนเม็ดอาร์คตรงหัวโช้คแบบนี้กลมๆมนๆคานด้านหน้าการันตีได้เลยไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ กิ๊บลงกิ๊บล็อกหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ โคมไฟไม่มีแกะไม่มีขันไขเลยสำหรับคันนี้ ใครสนใจคันนี้ติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ 0659169359 นะคะ ขอย้ำกันอีกครั้งกับ Nissan almera 1.2 ตัว E Sportech คันนี้นะคะ รถปี 2020 นะคะ ราคา 249,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 4,300 บาท กับไมล์ 46,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้ยังว่างรถเพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อตักมาได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปก่อนที่ Almera คันนี้ สวัสดีค่ะ